นะคะเราก็จะมาพูดคุยถึงประสบการณ์กันดีกว่าว่าเอ๊ะการที่เราเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วเนี่ยเราจะมีการเทคนิคยังไงนะในการที่จะเลือกสินค้าเลือกของดีๆดูแลลูกน้อยของเรานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องลีเดียค่ะและน้องเดมี่ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดี โอ้ย เอ็นดู สวัสดีค่ะ โอ้ย ทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะลูกเดมี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังตื่นอยู่เนาะแต่น่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ มีดาวด้วยนะนี่วันนี้ติดดาวมาเพื่อล่อเดมี่โดยเฉพาะเลยนะคะเห็นไหมนับซีมีกี่ดวง แปลกไปนิดนึงเนาะ <laughs> ให้น้องลีเดียทักทายแถบที่นี่ก่อนเลยละกันนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีนะคะเดนนี่สวัสดียังลูก
สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างถามสารทุกข์สุขดิบนิดนึงดีกว่าว่าเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว เหนื่อยไหมจ๊ะ
มากค่ะ
มากเลยเนาะที่สุดเลยใช่ไหมแล้วการมีลูกชายคนโตแล้วพอแบบ มีลูกสาวเนี่ย ความแตกต่างมันเป็นยังไงของพี่เนี่ยมีลูกสาวคนโตเนาะแล้วก็มีลูกชายคนเล็ก ของลีเดียนี่คือลูกชายคนโตลูกสาวคนเล็กเป็นยังไงบ้าง
ก็ จากที่ดูแววแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> จากที่ดูแววแล้วเดมี่น่าจะแสบกว่าดีแลนนะคะคือตอนนี้ก็
อ๋อเดมี่นี่เลยของหนูอันนี้เลยของหนูอันนี้เลย มีคนละอัน
เดมี่น่าจะซนกว่าดีแลนนะคะคือจริงๆคือดูแววแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นวัยที่เขาแบบเริ่มรู้เรื่อง
ฮะ ค่ะ
ไม่กินลูกไม่กินแล้วก็
ไม่กินไม่กิน
<laughs>
จะจับ
เวลาไม่ได้อะไรดั่งใจปุ๊บก็จะกรี๊ดนะคะตอนนี้
อ๋อ
แล้วก็ดีแลนเขาก็จะเป็นเด็กผู้ชายก็จะซนตั้งแต่เล็กอยู่แล้วนะคะ
แต่เป็นพี่ชายอบอุ่นนะเท่าที่ดูอ่ะใช่ไหมรักน้องมาก
รักน้องคือโชคดีที่เขาไม่อิจฉาน้องค่ะ
เรามีเทคนิคยังไงเผื่อว่าจะบอกเทคนิคนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่แบบมีลูกคนแรกแล้วอยากจะมีคนที่สองเราจะอธิบายแล้วก็บอกลูกคนแรกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ของเดียก็เราก็ make sure ว่าเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาขาดความรักนะคะ
อืม
ก็อย่างตอนน้องจะคลอดเนี่ยก็จะบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีน้องมานะดีแลนต้องช่วยหม่ามีนะดีแลนจะต้องเป็นแบบ
ค่ะ อ๋อ
big big brother นะคอยช่วยดูแลปกป้องน้องนะอะไรนะลูก
อันนี้มีเสียงใช่ไหมคะเองใช่ไหมคะ
มีเสียง เดมี่อันนี้สีอะไรเนี่ยสีอะไรอันเนี้ย Stun แป๊บหนึ่ง <laughs> ก็ค่ะก็คือเราก็จะเหมือนบิวดีแลนไว้ตลอดเวลาว่าเนี่ยเดี๋ยวดีแลนต้องมาช่วยหม่ามีนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำน้องหรือว่าแบบป้อนอะไรน้องแบบให้ขวดนมน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมแล้วก็มีความรับผิดชอบในสิ่งสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยที่
ค่ะ อื ม ค่ะ อ่ะร่วมกัน
สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่มาก แต่ว่าผมมีส่วนร่วมแล้วก็ผมมีความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีภารกิจเขาก็เลยไม่รู้สึกว่าเขาอิจฉาหรือว่าโดนแย่งความรักอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แต่เขาจะกลายเป็น Big Brother ที่เขามีภาระสำคัญในการที่จะช่วยกันดูแลน้องอ๋อก็เลยมาเป็นพี่ชายที่แบบแสนอบอุ่นแล้วเทคนิคในการเลือกของล่ะเพราะว่าเราลูกชายคนโต